พาเด็กดื้อที่แอบไปเล่นน้ำฝนช่วงที่พายุเข้ามาฟ้องเพื่อนๆค่ะ ดื้อมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่อยู่บ้านอาทิตย์เดียวกลับมาขนหลุดร่วงเลยค่ะ นอนแช่น้ำสบายใจเลย เดี๋ยวออให้เปรียบเทียบดูนะคะ ต้นนี้คือต้นที่กำลังจะเน่าจากการแช่น้ำเป็นเวลานานและไม่ได้แสงแดด เทียบกับต้นที่แข็งแรงดี เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสีของเขาแตกต่างกันมากเลย เห็นแล้วน้ำตาจะไหลค่ะ บทเรียนราคาแพง เบื้องต้นถอดกระถางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวนำมาลองผึ่งให้แห้งดู เราก็แอบมีความหวังค่ะ เพราะว่าระบบรากเขายังแข็งแรงอยู่ เมมมิลาเรียทุกชนิดไม่ชอบน้ำค่ะ เกิดขึ้นภายในหนึ่งอาทิตย์เองนะคะ ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นเคสตัวอย่าง อดน้ำได้ค่ะเป็นเดือนๆ แต่แค่โดนน้ำแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ สภาพเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์สามารถแบ่งปันประสบการณ์และคอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ